รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แปดศูนย์สี่เลขล่างค่อยเลขบนมา
เลขที่ออก เก้าสี่สาม ห้าเก้าแปด
เก้าแปดดีดีเก้าแปดดีดีเก้าแปดดีดีเก้าแปดแปดเก้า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 ตึ๊ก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 เก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปดแปดเก้าแปดแปดเก้า ป๊าดเลของอิงล่วงไหลีเก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดเก้าป๊าด สุดยอด ป๊าดออกอีหลีมันเลของอิงนี่นี่ เลขอุ๋งอิงเลยครับอุ๋งอิงจับไหสองมือผมยังสงสัยอยู่นางจับสองมันมีแต่แปดเก้าเก้าแปดไหม อืมก่อนที่ที่ที่สิเรียกน้องค่ายดิแต่ว่าอยู่ในกลุ่มปิดน่ะเออก่อนก่อนสิน้องค่ายพอเขาเรียนสตอรี่มา สามสี่มือต่อกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาน้อย พ่อฮักแม่ฮัก อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้มื้อสันวันดี มื้อวันที่สิบหก รวยกันขนาดเลย เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะโอ้ย ผมละบ่ถืกพี่น้องเอ้ย ตาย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  ผมไปดัก หนึ่งสี่สี่ <laughs> ผมว่าแล้ว ตามตลอดแต่ก็บ่มีดวงพี่น้อง เที่ยวกันสนุกสนานครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทย ขอให้มีความสุขครับ อืม อันนี้อยู่ศรีสะเกษเนาะศรีสะเกษกันเอง ช่วงที่ผ่านมาอีหลาก็เช็คซาวด์ เป็นอย่างที่ บ่มีคำสิเว้า <laughs> พี่น้องเอ้ย ถือกันหลายคัก ผมนั่งเบิ่งพ้อกันชัย ไลฟ์สดเนาะครับเนาะ มาไล่เข้า โอ้โห เปิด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  ยายไล่ยายไล่ไลฟ์สด เป็นอย่างที่สุดยอดน่าสิเตรียมไว้ให้อีหลาน้อย เตรียมไว้ให้เจ้านางน้อย ช่วงปิดวงเพิ่นว่าเพิ่นวางซั่นล่ะครับ เตรียมช่วงปิดวง อยู่บ้านแพงอยู่สารคามหม่องเก่าคิดว่าหม่องเก่าแหละ แปดเก้า ห้าแปดเก้าหรือห้าเก้าแปดเนาะ โอ้ยอีหลาให้มาเจ็ดแปดเก้านะ หยิบเทื่อที่สองเจ็ดแปดเก้าหยิบเทื่อแรกแปดเก้ามันเป็นจังไดคือหยิบได้เลขตัวเดียวโอ้ย เจ้านางน้อยมือแม่นมาก บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ ยาก ยากแฮงถ้าบ่แม่นบุญพาวาสนาส่ง อีหลาเป็นคนมีบุญแฮง เจ้านางน้อย เทวดาน้อย เทวดาของพ่อโจเทวดาของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ฮักแฮงฮักแฮง บ่มีหยังที่สิอธิบายได้เลย เป็นศาสตร์ที่ล้ำลึกที่ วิทยาศาสตร์หาบ่เจอ ผู้ใดผู้ใดก็อยากพบอยากปาอยากเห็นอยาก โอ้ ปลื้มใจแฮงปลื้มใจแทนอีหลาน้อยปลื้มใจแทนเจ้านางน้อย สุดยอดอีหลีครับ บ่มีที่ บ่มีที่ติบ่มีที่เปรียบ ปานอีหยังเลย แห่งมื้อนี้เด้อมื้อนี้อยู่ศรีสะเกษเด้อโอ้ยที่ผมเบิ่งเด้อ ตอนกลางเว้นไหมพากันแล่นปูสาด พากันแล่นปูสาดปันแล่นเก็บเห็ดอรดพี่น้องเอ้ยคนก็เป็นร้อยแหม โอ้แล่นปูสาดกัน สุดยอดอลังการงานสร้างเลยอ่ะ อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง นี่เบิ่งเบิ่งกลางคืนเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งนู่น พี่น้องเอ้ย เป็นอีหยังที่สุดยอดมาก ช่วงที่เช็คเศร้าผ่านไปนะครับเนาะ
ตอนนี้ผมก็เป็นแล้วเปิดงานเนี่ย เป็นตอนนั่งบอก
บ่มี ที่ติ
ใช่ในขณะนี้ขออนุญาตเปิดไฟให้สว่างไฟหน้าเวทีดีลงก่อนนะครับ
นี่แหละ สาวน้อย คนที่พ่อโจตามหามานานแสนนาน คนที่ พอสงกรานต์เพิ่นตั้งชื่อไว้ท่าไว้รอท่านี่แหละครับ ของแท้ ของแท้แน่นอน เป็นหยังที่ บ่มีคำที่สิเปรียบเปรยมีแต่คำโอ้ เจ้านางน้อย ผู้คนแห่ชม บารมีแห่ชมความที่เพิ่นเป็นกันเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง อีหลาน้อยบ่เคยถือตัว ซุสิ่งซุอย่างผู้ใดสิขอถ่ายรูปผู้ใดสิจั่งใดสิเล่นสิอิหยังได้หมดซุอย่าง ขี่รถไสพ่ออาชิตะแล่น ขนแล่นไสเล่น ซุปตาเฮาซุปตาเฮาซุปตาบ้านๆพี่น้องเอ้ย เป็นตาฮักเป็นตาแพงไว้อืม อยู่ให้กันไปโดนๆเนาะ ให้พี่ให้น้องได้ชื่นชมผลงานการแสดงหน้าเวทีของสาวน้อย นี่แหละครับ อืม เป็นอย่างที่สุดยอดที่สุดแล้ว ศรีสะเกษอาญะช่วงนี้เขาศรีสะเกษบ่อย ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงตามที่ เอ่อนิยามของ พ่อโจเพิ่น เอ่อตั้งชื่อให้แล้วก็มีเอ่อโชว์พิเศษอีกต่างหาก เนาะครับเนาะ สุดยอด บ่มีหยังสิ มาเฮ็ดให้อีหลาน้อย คุกคะอิหยังได้แล้วดามงดราม่าผ่านได้หมดก็มีอยู่บ่ กี่สำนักดอกใน YouTube น่ะ ที่เห็นๆที่ฟังๆอยู่ อืม แต่เราก็บ่อยากไปวุ่นวายนำเขาแต่อย่ามา มาบ่นมาอิหยังในช่องผมก็แล้วกัน ต่างคนต่างอยู่ ถ้าบ่บ่นในช่องผมผมก็สิบ่ไว้คือกันล่ะ อย่ามาแตะอีหลาน้อยอย่ามาแตะเจ้านางน้อย อยู่ไผอยู่มัน ถ้ามันมันเหลือเหนือบากว่าแรงก็ต้องคุยกันแน่ล่ะ นะครับเฮาชมเชยของเฮาเฮาทนุถนอมของเฮาพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เพิ่นมาเบิ่ง เจ้าพากันเบิ่งเด้อพุ่นน่ะเห็นบ่ เห็นบ่ เขามาเฮ็ดหยังเนี่ยเขามาเที่ยวเขามาเบิ่งเขามาชื่นชม ผลงานมาหาอุ๋งอิ๋ง มาหาเจ้านางน้อยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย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  ทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ศรีสะเกษทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย จังหวัดอื่นก็มาจังหวัดอื่นก็มีมาต่างประเทศก็มีมาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ความฮักความแพงนี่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 เบิ่งเอาเนี่ย นี่ เป็นจังได เนี่ยเป็นจังไดเนี่ยความฮักความแพงความที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อีหลาน้อยบ่เคย มีแบบดังพร้อยมีแต่เฮ็ดให้คนชื่นชมตลอดเวลา มีหนำซ้ำยัง พาถืกหวยอีก ทั่วโลกก็ว่าได้ ค่อยเบิ่งเด้อปิดวงเนี่ย พ่อใหญ่ไล่ยายไล่นี่จัดชุดใหญ่เลยนะ บ่แม่นสิ มันสิล้าน กว่าพุ่นละวะ เนาะครับเนาะ เป็นหยังที่สุดยอดมาก นี่แหละพี่น้อง ความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มันบ่ได้หยุดกันแค่นี้เด้อผมสิบอกไว้มันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเขตใดก็สิมีแบบนี้ตลอด มาระยองก็ผมไปแท้ๆ ผมไปแท้ๆผมบอกไว้หลายเที่ยวแล้วผมสิไปให้ได้ ไปชื่นชมไป เบิ่ง ไปหาเพิ่น ให้เพิ่นเคาะหัวให้จักเทื่อก็ยังดีตัวเนาะ เอามือน้อยๆมือน้อยๆเคาะนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ถ้าจังใดพ้อกันใหม่เด้อครับผมสวัสดีครับผม